สวัสดีครับสวัสดีพี่ยดาครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นำสิ่งมงคลมาให้อีกแล้ว เป็นกระเป๋าเก็บเงิน
อืม
กระเป๋าเก็บเงินที่เรียกว่าใช่
กระเป๋าสตางค์
กระเป๋าสตางค์เรียกว่า
รุ่น
กระเป๋าโคตรรวย
รุ่นโคตรรวยค่ะยดาออกแบบมาใช้เวลาเป็นปี
รวย อ่ารวยอีหลีเด้พี่น้อง
รวยจริง
รวยจริงสำ
ปังจริง ปึ้ง
สำหรับ
บอกเลยว่า
อาจจะดูแบบว่ากิ๊กก๊อกสำหรับคนมองนอกสายตากรอกกิ๊กก๊อกนะครับ
นี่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  ฉันใช้จริงนะจ๊ะ
แต่พอใช้จริง ๆ แล้วมันเรียกเงินเรียกทองจริงๆพี่ยดา
สวยนะจ๊ะ บอกเลยว่ามันมันวาว
อ่า
เพราะว่าเป็นหนังแท้นะหนังแท้ทอมือนะคะ
อืม
ใช้การขึ้นทอมือนะคะ เห็นปะความมัน
ใช่
หนังแท้ทอมือ เป็นหนังวัวแท้ๆนะคะ ปิดสนิท ปิดปากสนิท แล้วก็ยดาทำเรื่องของการที่วางศาสตร์ เรื่องการตกเงินนะ ตกเงินเนี่ยมันจะมีช่อง เราจะนับให้มันตกเงินแล้วช่องด้านในที่เป็นช่องลับที่ใส่ของมงคลต่างๆ ที่ยดาจะแบบมีช่องสำหรับแอบใส่พวกเงินมงคลใส่สิ่งที่เป็นมงคลต่างๆนะคะ จะอยู่ด้านใน แล้วก็ถ้าเกิดคุณซื้อกระเป๋าใบนี้
อืม ครับ
จะแถม
นี่แผ่นยันพิชัยสงคราม ใช้แล้วดีจริง
ใช่ ยันที่สงคราม
ดีจริง ก็คือใช้กับการ
จะมีพระคาถาอยู่ด้านหลัง
เจรจาการคุยกับลูกค้าเพราะว่าเสี่ยยะก็ใช้อยู่
ใช่ การเจรจา
อ่ะเอาใส่ไว้หลังโทรศัพท์
นะคะ
ในกระเป๋าก็มี อันนี้ก็ใช้อยู่
ใช่อันนี้ของของเสี่ยยะ
ครับสีชมพู
เสี่ยยะใส่สีหวานมากสีชมพู
เพราะว่าเกิดวันอาทิตย์ก็จะเป็นใช้สีชมพู นี่ก็มีแผ่นยัน
เขาอิงเขาอ้างอิงเขาอ้างอิงตำราวันเออเขาอ้างตำราวันเออเป็น
อ้างอิงตามตำราวันนะแต่ว่าจริงๆ ทุกสีสามารถใช้ได้หมดนะครับ
เป็น ยดาชอบความเท่ยดาก็เลยเลือกสีเทาเออ
อ่า อยู่ที่แบบว่าเราอ่ะชอบสีอะไรมากกว่าแต่นี่เป็นคนชอบสายหวานอยู่แล้วอ่า
อืมใช่ อ่า
ก็จะเอาสีชมพูใช่
ตะมุตะมิมากอืม
เหมือนหน้าตาเราไงเหมือนเรา
นะ คือตอนนี้ใครที่ต้องการอยากจะได้นะแล้วก็อยากมาเจอเสี่ยยะ
ครับ
อยากรับจากมือเสี่ยยะก็มาที่เต็นท์ดีที่สุดได้เลยก็มารับก็จะมีสีดำสี
จะ จะ มาที่เต็นท์ได้เลย ครับ สีดำ
น้ำตาลและสีเทา
น้ำตาลแล้วก็สีเทา
ตอนนี้ที่เหลืออยู่ในสต็อกกับเสี่ยยะนะคะเหลืออยู่สามสีแต่ถ้าในกรณีที่อยากได้
อ่ามีอยู่สามสี ครับ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลครับ
แล้วแบบอยู่แต่จังหวัดเออให้จัดส่งให้ได้ ก็จะมีสีชมพู สีฟ้า สีเทา สีดำ สีน้ำตาล มีห้าสี
มีครบห้าสีครับผมก็สามารถทักเข้ามาขอบูชาได้ครับ
ได้
สิ่งดีๆก็จะบังเกิดแก่พี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเงินทองมันเข้ามาแบบฟุกๆเงินไหลเข้ามาแบบฟุกๆ
ใช่ ใช่ใช่
ขายของ
เงินไม่เคยขาด
ไม่เคยขาดมือจริง
ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่มันแบบทำให้ยดาต้องอึ้งไปเลยคือว่าตั้งแต่
จริงจริง เงิน อืม
day one ที่ยดาใช้ใบนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วช่วงที่ยดาพาลูกค้าไปพม่า
ครับ ครับ
และกลับมากลุ่มลูกค้าที่ไปพม่าด้วยกันที่ได้เช่าบูชาไป ทุกคนบอกว่าเฮ้ยพี่หนูขออ่ะขอทิปอ่ะ
อืม อืม
ขอยอดเงินอ่ะต่อเดือนอ่ะหนูไม่เคยขาดนะหนูได้ทิปตามที่ขอ
ครับ
แล้วเงินหนูไม่เคยขาดกระเป๋า
อืม อืม นี่แหละก็จริงๆเงินก็ไม่เคยขาดกระเป๋าก็เงินอยู่ในกระเป๋าตลอด
เออแบบความ
แล้วก็มีเงินเข้าตลอดเข้าตลอด
ใช่ใช่
อยู่ที่ว่าเราจะใช้จ่ายเป็นไง
อืมสวยสวยทุกสีค่ะสวยทุกสี
นะครับ สวยทุกสี
อ่ะโชว์สวยทุกสี
อืม ขาดสีฟ้าไม่วันนี้ไม่เอาสีฟ้ามา
ค่ะสีฟ้าสีฟ้ามีคนเอาไปแล้วจบเลยสีฟ้าไม่มีนะจ๊ะ
ครับ นี่ สวยมากครับก็
แล้วเราก็จะทำสีใหม่อ่ะราคาแจ้งราคาหน่อย
ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
อืม
ถ้าซื้อสองใบโปรโมชั่นพิเศษจากอาจารย์ยดาเท่าไหร่ครับ
ใช่ สามพันสี่ร้อยบาท
สามพันสี่ร้อย บาทก็
ถูกลงไป
อ่า รวมเพื่อนมาซื้อก็ได้ ซื้อร่วมคู่กันแมทกันเอามันจะได้ถูก
ใช่แมทช์แมทกันมาเราก็จะได้จัดส่งทีเดียวเนาะ
ใช่
ใช่
มันก็จะดี ก็ลองดูเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเชื่อก่อน ต้องเชื่อ เชื่อแล้วก็ เอ่อลองหาว่าตัวเราอ่ะอยากเปลี่ยนจริงๆไหมอยากได้จริงๆไหมแล้วก็ลองดูครับมันมันได้จริงๆอ่ะมันได้จริงๆอ่าไม่ใช่
เราก็จะมีการขึ้นสวดด้วยนะไม่ใช่ว่าเราได้ไปแล้วเนี่ยจะมีบทบอกนะคะมีพระคาถาบอกแล้วก็วิธีการขึ้น
วิธีการเปลี่ยนกระเป๋าใช้กระเป๋า
ใช่เปลี่ยนกระเป๋ายังไงวิธีการจะมีบอกหมดนะคะก่อนที่จะใช้กระเป๋าแล้วก็
อืม แล้วกระเป๋าเนี่ยมายังไงปลุกเสกไหม
ปลุกเสกสิ
จาก
ของทุกชิ้นของยดาทุกอย่างผ่านพิธีกรรมหมดใช่ไปดูได้ในในในคลิป
ขึ้นบวงสรวงหมดครับผม
TikTok นะคะหรือไปดูในช่องทางเพจก็จะเห็นพิธีการต่างๆในการที่จะขึ้นบวงสรวงในการขอไม่ว่าจะเป็นยันไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าตังค์ไม่ว่าจะเป็นอ
อ่ะ ครับ อืม ครับผม
c เซสซอรี่ต่างๆนะคะก็จะขึ้นหมดค่ะแล้วก็ตัวเลข
ขึ้นหมด อันนี้ก็ accessory ที่จัดจำหน่ายอยู่
อันนี้ก็ไปสั่งที่เสี่ยยะได้ยดาก็ซื้อจากเขาเหมือนกัน
อืม มีหมด ครับมีหมดนะครับสำหรับบางคนชอบห้อยผู้ยงผู้หญิงครับราคาเข้ามาสอบถามได้กระเป๋าโคตรรวยครับบูชาได้เลย
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทถ้าซื้อสองชิ้นในราคา
สามพันสี่ร้อยบาท
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ขอบคุณพี่ยดามากสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
จ้ะ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ